สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ ตอนนี้ก็จะหกโมงละ ผมเพิ่งกลับมาจากในเมืองเนาะ คันนี้นะครับ รถ NISSAN TEANA รหัสตัวถัง เจ สาม เอ็ด นะครับ ลูกค้าแจ้งมาด้วยอาการน้ำมันเครื่องรั่วนะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมได้ตรวจสอบละ มีอาการน้ำมันเครื่องรั่วออกจากประเก็นฝาครอบวาล์วนะครับ ฝาครอบวาล์วมันแตกนะครับ ประเก็นฝาครอบวาล์วมันรั่วมันแตกนะครับ มันกรอบแตกเนาะ คันนี้คันนี้อ่ะ ผมได้ไปซื้ออะไหล่ในเมืองมาเรียบร้อยละ อะไหล่บางส่วนผมก็เบิกศูนย์ไว้รอเรียบร้อยแล้วนะครับ อะไหล่ที่สำคัญสำคัญเนาะ ก็ไล่เบิกศูนย์ไว้รอเรียบร้อยละ ผมจะพามาดูนะครับว่า ฝาครอบวาล์วอยู่ตรงไหนนะครับ ฝาครอบวาล์วคือส่วนที่อยู่บนสุดของเครื่องยนต์นะครับ ที่เห็นอันนี้คือฝาสูบนะครับนี่ อันนี้นะครับคือฝาสูบเนาะ เจ สาม เอ็ด รุ่นนี้เป็นรหัสเครื่อง วี คิว สองสาม นะครับ วี คิว สองสาม เป็นเครื่องหกสูบ ฝาครอบวาล์วจะมีสองอันนะครับ มีข้างหน้ากับมีข้างหลังเนาะ มีสองอันนี่ คันนี้เปลี่ยนอะไหล่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ มีฝาครอบวาล์วหน้าหลังเป็นใหม่เทียมนะครับ เป็นไต้หวัน พูดง่ายคือของเทียมแหละใหม่เทียม มีหัวเทียนหกหัว มีประเก็นฝาวาล์ว มีท่อยางต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูของเสียกันเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ต่อนะครับ อันนี้คือในรูปที่ผมนิ้วผมชี้นะครับ คือฝาครอบวาล์วนะครับ วี คิว สองสาม มีฝาครอบวาล์วอยู่สองอันนะครับ มีหน้ากับหลังเนาะ ส่วนในกล่องนี้คือใหม่เทียมนะครับ เป็นไต้หวันใหม่เทียม ที่ซื้อมาให้นะครับเนาะ ใหม่แท้ราคาแพงมากนะครับ เบิกไม่ไหวแล้วก็รอของนานด้วยนะครับ ประเก็นฝาวาล์วนะครับนี่ประเก็นฝาวาล์ว แข็งครับนี่ แข็งกรอบแตกหมด แข็งจนตั้งได้ครับเนี่ย จะตั้งได้อยู่แล้วนะ ก็หักหมดเลยนะครับ นี่หักหักหมดเลยนะครับ มีท่อยางต่างๆนะครับ มีท่อยางต่างๆ ที่มันเสียที่มันกรอบแตกก็จำเป็นต้องเปลี่ยนให้นะครับ มีหัวเทียนด้วยนะครับ หัวเทียนเขี้ยวหายหมดแล้วนะครับ นี่ หายหมดเลยเขี้ยวหาไม่เจอเลยนะครับ อันเนี้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรสิ้นเปลืองที่มันต้องเปลี่ยนถึงเวลายังไงก็ต้องเปลี่ยน แสนโลแสนห้าก็ต้องเปลี่ยนละ แต่ปัญหาหลักๆเลยที่ผมจะมาเล่าให้ฟังวันนี้คือฝาครอบวาล์วครับ ฝาครอบวาล์วเนาะ ฝาครอบวาล์วรถนิสสัน เกือบเกือบจะทุกรุ่นนะครับที่เป็นฝาพลาสติกเป็นฝาเรซินนะครับ มันไม่สามารถเปลี่ยนยางเบ้า หัวเทียนได้นะครับเนี่ย ยางอันเนี้ยยางกลมๆอันเนี่ยครับเนี่ย ยางกลมๆอันเนี้ย มันไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับเนี่ย เขาใส่ไปก่อนแล้วก็ ใส่แผ่นพลาสติกปิดไว้นะครับห้ามถอดรถนิสสันเวลา ซีลเบ้าหัวเทียนมันรั่วมันซึมเนี่ย ต้องเปลี่ยนทั้งฝานะครับเปลี่ยนทั้งฝา เนาะเนี่ยแข็งมากเลยนะครับกรอบ แข็งแต่กดไม่ลงเลยนะครับปกติยางเนี้ยต้องนิ่มนะครับ ยางนี้ต้องนิ่มทั้งสองอันเลยนะครับเป็นเหมือนกันเลย เนี่ยครับเนี่ย เป็นเหมือนกันเลยแข็งนะครับแข็งมาก เพราะว่าตอนมาน้ำมันเครื่องมันรั่วเข้าไปหาหัวเทียนได้นะครับก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเรามาดูของใหม่กันนะครับเนาะนี่ของใหม่นะครับ ของใหม่ยางอันเนี้ยมันจะนิ่มๆนะครับเนี่ยเอามือกดได้นิ่มๆอันเนี้ยใช้ได้นะครับแต่ว่ามันเป็นของเทียมเนาะต้องบอกลูกค้าผมก็แจ้งลูกค้าไปเรียบร้อยละ อันนี้ก็ของใหม่นะครับเนี่ยเปลี่ยนไปละของใหม่นะครับ ส่วนหัวเทียนนะครับหัวเทียน หัวเทียนเนี่ย ซื้อของนิสสันมันแพงนะครับก็เลยเทียบของโตโยต้ามานะครับเป็นเดนโซ่นะครับเนาะ หนึ่ง ที อาร์ สอง ที อาร์ นะครับเทียบมาให้ ราคาก็ถูกลงหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็จะใส่ไปนะครับ ส่วนประเก็นฝาวาล์วนะครับประเก็นฝาวาล์ว อันนี้แท้เบิกศูนย์มานะครับ เส้นหน้ากับเส้นหลังไม่เหมือนกันนะครับว่าคนคนละ part กันด้วยเห็นเห็นไหมครับนี่ บี เจ หนึ่งศูนย์สอง นะครับทีนี้ บี เจ หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ เวลาเราไปซื้อยางฝาวาล์วที่ศูนย์เนี่ยเขาจะถามว่าเอาเส้นหน้าหรือว่าเอาเส้นหลังนะครับ เราก็บอกไปว่าเอาทั้งสองเส้นนะครับเขาก็จะจัดคู่มาให้นะครับอันนี้ก็เบิกกรุงเทพมานะครับเนาะ โอเคครับอันนี้คือของเสียเบื้องต้นที่ผมให้ดูนะครับต่อจากนี้เดี๋ยวผมต้องไปประกอบก่อนนะครับโอเคครับ